สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับ ก็อาบน้ำอาบท่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ตอนเย็นๆซึ่งเป็นเช้าของวันเสาร์ที่ประเทศไทยนะครับก็เลยมาทักทายพี่น้องนะครับเอาแบบ บรรยากาศสบายๆนะครับ จะชวนพี่น้องคิดในเรื่องของกระบวนการต่อสู้นะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเรามาถึงจุดไหนแล้ว ผมจะเล่าให้พี่น้องได้เห็นภาพกว้างๆนะครับเป็นโมเดลให้พี่น้องนะได้ เอาจำไว้ใส่ใจว่าเราสู้เนี่ยมาถึงขั้นไหนแล้ว การเปลี่ยนแปลงนะครับการปกครองการเปลี่ยนแปลงสังคมนะครับการเปลี่ยนระบอบเนี่ย จริงๆถ้ามองภาพใหญ่ไม่ออก นะครับไม่เข้าใจ step ต่างๆซึ่งมันจะต้องผ่านเนี่ยเราก็จะไป เป็นวิตกกังวลกันนะครับโดยใช้เหตุว่างั้นเถอะนะครับ ก็วันนี้ก็จะนะ ประมวลเอาภาพประวัติศาสตร์นะครับของการต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบอบประชาธิปไตยหรือการปฏิวัติโดยประชาชนนั้น ว่านะครับถ้าแบ่งเป็นสี่บันไดสี่ขั้นนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วแล้วพันธกิจหน้าที่ของเราควรจะทำอะไรยังไงต่อไปนะครับ จำได้ว่าเมื่อสองปีที่แล้วนะครับในช่วงที่ เรียกว่าพี่น้องที่อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ มีความกังวลกันเหลือเกินว่าโอ้ยเนี่ยนะครับ นะเดี๋ยวจะรัฐประหารนะครับเดี๋ยวจะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเราจะสู้แล้วเราต้องชนะเราแพ้มันไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ พอย่างมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับผมก็อยากจะขอ ย้อนไปทบทวนสิ่งที่ผมได้นำเสนอตอนนั้น แล้วก็ดูซิว่าวันนี้เนี่ยนะครับมันมันยังมีร่องรอยของความเป็นจริงตามนั้นหรือไม่ผมบอกว่ามันมีสี่ขั้นตอน การจะเป็นประชาธิปไตยก็เริ่มต้นจากลักษณะที่ไม่รู้อะไรเลยของประชาชน นี่มองจากฝั่งประชาชนนะครับ การไม่รู้อะไรเลยเนี่ยก็คือว่าไม่รู้ว่าการปกครองนั้นเป็นระบอบ การปกครองแบบ ประชาธิปไตยหรือเผด็จการ ไม่รู้ว่าประชาชนนั้นเป็นเจ้าของอำนาจ ไม่รู้ว่ากลไกเผด็จการเขาได้อำนาจและได้ประโยชน์ไปอย่างไรบ้างเพื่อการตาไม่สว่างนั่นเอง การไม่รับรู้หลายส่วนเมินเฉยมึนชา หลายส่วนนั้นก็ยังคิดว่าดีแล้วนะครับ การต่อสู้ตั้งแต่ปีที่จริงมันมาตลอดในประวัติศาสตร์ไทย แต่ว่ามันมากระเตื้องถึงจุดที่สุดผ่านขั้นที่หนึ่งจริงๆเนี่ยเมื่อมีประชาชนตาสว่างเกิดขึ้นทั่วแผ่นดินเนี่ยนะฮะ เมื่อปี ในช่วงปีหลังสองปีปีห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเป็นต้นมา สู้กันมาเรื่อยๆครับ จนทั้งมาถึงรัฐบาลยิ่งลักษณ์ถึงอะไรทั้งหมดเนี่ย นะครับก็พิสูจน์ได้ว่าในขั้นแรกนั้นเรื่องของอาการตาสว่างความเข้าใจเรื่องการเมืองว่าประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจและควรจะมีสิทธิ์ได้อำนาจนั้นมันมานะประทุจนถึงจุดที่ ที่มีพลังมากพอ นะครับ ในเบื้องนี้เป็นการเรียนรู้นะครับในเบื้องต้นก่อน คำว่าประชาธิปไตยคำว่าสิทธิมนุษยชนนั้นกระจายไปอยู่ในสังคมในจิตสำนึกของคนความเป็นธรรมเสรีภาพนะครับทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่ายุคตาสว่าง นะครับ ตาสว่างนี้ก็จะมีระดับความสว่างตั้งแต่เล็กจนถึงนะครับถึงที่สุด มันก็พัฒนาของมันเรื่อยๆแต่ต้องมากพอ นะครับในเบื้องต้นก็คือต้องรู้ว่าเลือกตั้งแล้วได้พรรคของตัวเองแล้วพรรคนั้นไปทำประโยชน์ให้ตัวเองนี่คือเบื้องต้นสุดสูงสุดกว่านั้นก็คือเป็นปัญหาเรื่องชนชั้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ต่อไปขั้นที่สอง ขั้นที่สองก็คือว่าเมื่อรู้อย่างนั้นแล้วก็จะต้องสู้ตามแนวทางที่ทำได้ นะครับ ถ้ามีการเลือกตั้งก็ต้องชนะการเลือกตั้งถ้ามีความไม่มีอิสรภาพไม่มีเสรีภาพก็ต้องต่อสู้นะครับ ในเชิงตุลาการในเชิงนะครับ แนวรบด้านวัฒนธรรมแนวรบด้านปากเรื่องปากเรื่องท้องนะครับต่อสู้ดิ้นรนแต่อย่าสู้ในกรอบที่ให้รัฐบาลนั้นไปทำงานเพื่อตัวเองเสร็จแล้วก็ชนะการเลือกตั้งทุกครั้งแล้วก็รู้ว่าพรรคไหนเป็นพรรคเลว พรรคที่ทำเพื่อคนส่วนน้อยหรือเผด็จการหรือว่าพรรคไหนที่ทำเพื่อประชาชน เราผ่านขั้นที่สองมาแล้วครับ จากการที่เลือกตั้งตั้งแต่หลังรัฐประหารมาปุ๊บเนี่ย นะครับ คนมันตื่นมากครับยิ่งหลังจากปีห้าสิบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะ ก็พยายามจะขับไล่รัฐบาลที่เป็นรัฐบาลทหารออกไปให้เร็วที่สุดพอเลือกตั้งปุ๊บก็ชนะพอชนะปุ๊บเขาจะมาล้มรัฐบาลก็มีการลุกฮือขึ้นมาเพื่อปกป้อง ลักษณะเนี้ยเป็นเรื่องของการต่อสู้ในกรอบที่ประชาชนเริ่ม นะเริ่มยันแล้ว นะครับ เริ่มยันละเริ่มไม่ยอมละเริ่มต่อสู้เริ่มเริ่มใช้พลังอำนาจของตัวเอง นะครับขั้นที่สองเนี่ยถ้าเลือกตั้งอีกเมื่อไหร่ก็ต้องประชาชนจะเป็นฝ่ายกำหนดชะตากรรมของผลการเลือกตั้ง นี่ขั้นที่สอง แต่ทีนี้นะฮะ สำคัญที่สุดเนี่ยตรงนี้มันจะยังไม่จบเพราะจริงๆแล้วการต่อสู้จริงๆนั้นคือการต้องเปลี่ยนโครงสร้าง การทำลายกลไกที่เป็นเผด็จการทิ้งแล้วก็สถาปนาอะไรที่เป็นประชาชนเอ่อเป็นประชาธิปไตยผูกโยงกับประชาชนให้มากที่สุด ขั้นที่สามเนี่ยจะเป็นขั้นของการทำสงครามใหญ่ระหว่างฝั่งเผด็จการ ฝั่งพวกกินรวบนะครับฝั่งพวกศักดินาพวกอภิสิทธิชนกับฝั่งประชาประชาชนจริงๆขั้นตอนการต่อสู้นั้นนะครับ เริ่มต้นก็นะโดยที่ประชาชนก็ยังฝากความหวังไว้กับทาง นักการเมืองเข้าไปสู้ นะครับนักการเมืองก็สู้เต็มที่ประชาชนก็หนุนเต็มที่จนเจ็บบาดเจ็บจนล้มตายกันไปแล้วในที่สุดนะครับฝั่งตรงข้าม ก็เริ่มประกาศศึกใหญ่ คือการที่นะประชาชนรุกเข้าไปเรื่อยๆแล้วพรรคการเมืองไม่ยอมรับแล้วก็ต่อสู้โดยอ้างประชาชนนั้นก็ทำให้ขบวนเผด็จการนั้นนะครับ ต้องออกหมัดแล้วตรงนี้แปลว่าสงครามมันได้ถูกจุดขึ้นแล้วสงครามชนชั้นสงครามระหว่างเผด็จการกับประชาธิปไตยสงครามระหว่างประชาชนกับเจ้า นะกับชนชั้นเจ้ากับศักดินามันมันชัดเจนขึ้นโดยปริยายแล้วขั้นนี้คือขั้นการทำสงครามแย่งชิงกันจริงๆปรากฏว่าทางฝั่งเผด็จการเขาใจร้อนนะครับเขาใจร้อนเขาลงมือก่อนเขาเอาทัพใหญ่มาตะลุยเลยครับแล้วตะลุยเรียกว่าวันนี้ไอเราทัพหน้าเนี่ยราบคาบหมดแล้วพวกเราเนี่ยนะครับยังไม่ได้ วางแผนกันเต็มที่ก็เลยนะครับอยู่ในลักษณะที่ ถูกเขานะครับเผด็จศึกถูกเขาบี้แต่ว่าขณะที่เป็นการบี้นั้นนะครับ ฝั่งเผด็จการนั้นลืมไปว่าประชาชนนั้นจำนวนเยอะกว่า แล้วการบี้เข้าไปในป่าซึ่งมีมดแดงอยู่เต็มป่านะครับเข้าไปรังมดแดงหรือนะครับ กระจายให้ประชาชนนั้นแตกออกมาจากการรวมหมู่ซึ่งเมื่อก่อนก็รวมกับเพื่อไทยนั้นวันนี้กลายเป็นว่าทัพประชาชนนั้นนะครับอยู่ทั่วแผ่นดินไทยและอยู่ทั่วโลกแล้วเขากำลังจะลุกขึ้นมาต่อต้านเพราะทางฝั่งของเจ้านั้นหงายไพ่ทุกอัน เล่นกันทุกนะ ทุกอาวุธทุกแนวรบ นะครับเมื่อเป็นดังนี้นะครับ <laughs> วันนี้ก็อยู่ในที่แจ้งแล้วประชาชนเนี่ยโดยโดยอัตโนมัติก็คือลุกขึ้นมาแล้วก็จะต้องเป็นกองกำลังของตัวเองแทนที่จะกระจัดกระจายโดยที่ไม่สู้เพราะว่าหวังเชื่อว่าเพื่อไทยนปชจะนำแล้วก็คนออกไปสู้ไม่เท่าไหร่ก็จะโอเค นะครับวันนี้ต้องสู้ด้วยตัวเองแล้วก็รู้แล้วว่ายิ่งชัดเจนเลยว่า ฝั่งที่ต่อสู้กับอำนาจประชาชนนั้นเป็นใครบ้างที่ต้องการจะครอบงำในเชิงอำนาจและผลประโยชน์ วันนี้เป้าหมายชัด ความต้องการจะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ขั้นนี้แหละครับเป็นขั้นสงครามใหญ่ แล้วมันจะต้องสู้กันทั้งแนวรบบนดินใต้ดินทุกอนูแนวรบต่างประเทศแนวรบด้านวัฒนธรรมด้านปากท้องเศรษฐกิจสังคมการเมืองนะครับการศึกษานะครับแนวรบเรื่องการชิงมวลชน ทั้งหมดนี่มันจะไปกันหมดแล้ววันนี้พี่น้องก็สังเกตเห็นว่าประชาชนได้ลุกขึ้นมานะครับในหลายจุด แล้วในขณะที่เพื่อไทยเองนะครับจากที่ได้แสดงบทบาทชัดเจนนั้น ก็วันนี้ก็โดยรูปเกมมันเป็นสภาพบังคับให้ต้องไปหนีบไปคาอยู่นะครับเพราะว่าเรื่องของอำนาจเนี่ยก็เหมือนกับคนที่ นะครับเข้าไปลึกเกินไปเนี่ยก็ต้องมันก็ติดแงกอยู่ วันนี้เขาติดแงกแต่ว่าการพ่ายแพ้หรือว่าการไป ติดอยู่ตรงนั้นของเพื่อไทยนั้นไม่ได้ทำให้มวลชนทั้งหมดไหลไปติดอยู่ด้วยหรือว่ายอมสงบนิ่งวันนี้ที่ยอมก็เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนั้นเขาเอาทัพใหญ่มาเพราะฉะนั้นทัพเล็กๆทัพทั้งหลายที่ยังไม่ได้จัดเนี่ยก็ต้องถอยมาแต่จริงๆแล้วทัพมหาศาลทัพอันยิ่งใหญ่ของประชาชนนั้น มันรออยู่แล้วแล้วนับวันจะจะหนุนเนื่องกันขึ้นมา วันนี้นะครับเผด็จการซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนกลุ่มน้อยแสดงตัวหมดแล้ว แล้วเมื่อใดประชาชนลุกฮือขึ้นมานะครับ องค์ประกอบการปฏิวัติครบทั้งพรรคผู้นำแนวทางความคิดกรอบการจะเดินหน้าของประเทศแนวรบต่างประเทศนะครับการขอแรงสนับสนุนจากต่างประเทศการเชื่อมโยงกันระหว่างในประเทศและต่างประเทศและประชาชนที่เป็นมดแดงทุกหมู่ทุกเหล่าวันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าต้องกำจัดใครบ้างนะครับอำนาจใดบ้างและจะต้องสถาปนาอะไรใหม่บ้าง บทเรียนมาเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นว่าอันไหนเราจะเอาอันไหนเราไม่เอาเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อประชาชนลุกฮือขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วได้ชัยชนะสำเร็จแล้ว เมื่อทุกอย่างมันพร้อมลงตัวเราจะก้าวขึ้นสู่ชัยชนะแล้วชัยชนะในขั้นที่สามก็คือชัยชนะชิงเมือง เป็นสงครามใหญ่เป็นทัพใหญ่ นะครับแล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นในห้วงเบื้องหน้าของพวกเรานี้ ส่วนบันไดขั้นที่สี่นั้นหลังจากที่ยึดอำนาจมาได้แล้วนะครับประชาชนเป็นใหญ่แล้ว มันต้องมาสร้างกรอบสร้างกติกานะครับจัดการกับกระบวนการยุติธรรมจัดการกับกองทัพจัดการกับอำนาจกษัตริย์จัดการกับระบบนะการผลิตนะครับในเรื่องของ วิชาชีพในเรื่องของความเท่าเทียมกันนะครับการศึกษาวัฒนธรรมศิลปะ ศาสนานะครับสังคม วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการพัฒนาประเทศนะครับความสัมพันธ์กับต่างประเทศ นะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของเชิงอำนาจทางการเมืองและให้ประชาชนมีอำนาจอย่างแท้จริงก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่เราได้ชัยชนะมาแล้วจะเอาปตท.มาเป็นของประชาชน ก็ทำได้ในตอนนั้นแต่วันนี้นะครับในขณะที่อำนาจถูกครอบงำนั้นก็คงจะได้แค่ให้ข้อมูล แล้วก็ให้พี่น้องเกิดความต้องการแล้วก็ชี้เป้าว่านี่คือส่วนหนึ่งที่สำคัญเพราะ นะเรื่องของปตท.นั้นเป็นเรื่องของ <coughs> การกินรวบของสถาบันกษัตริย์ซึ่งต้องการจะให้องค์กรนี้มารับใช้เป็นแหล่ง นะให้ผลประโยชน์กับตัวเองและองค์คณะไม่กี่กลุ่มผ่านการปฏิบัติงานของปตท.ซึ่งเขาก็ไปควบคุมได้นอกจากลงทุนเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วนะครับก็อ้างความชอบธรรมของการเป็นหน่วยงานที่ทำประโยชน์ให้กับรัฐนั้นนะครับมาเอาองค์กรต่างๆของรัฐซึ่งเป็นผู้กำหนดนโยบายนั้นเข้าไปรับใช้แล้วในสุดก็อยู่ในกลุ่มของทุนสามานทุนผูกขาดซึ่งนะครับรับใช้ใกล้ชิดกับสถาบันวังแล้วอาจจะมีทุนอื่นๆนะครับซึ่งแน่นอนนะครับต้องการแสวงกำไรก็เข้าไปร่วมกันกัดกินนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งแต่ทั้งหมดเนี้ย นะครับถ้าประชาชนไม่ใหญ่จริงประชาชนไม่ลุกกันขึ้นมาและเข้าใจปัญหาแล้วก็ล้มอำนาจโดยโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับก็ไม่มีทางที่จะไปร้องขอหรือไปกำหนดอะไรได้วันนี้ใครที่บอกว่าเก่งกล้าสามารถนะครับนำทัพนำแนวรบมีความคิดก้าวหน้าลุ่มลึกมองรอบด้านที่สุดใครไปแตะปตท.ก็จะต้องโดน นะครับแล้วก็มันก็มีมิติของการเมืองลึกๆว่านะครับในฝั่งของปตท.นั้นผลประโยชน์วันนี้นะครับในส่วนอเมริกาที่เคยได้ประโยชน์มาตลอดเนื่องจากวันนี้มาบอยคอต นะครับไม่ มองตารู้ใจกับทางฝั่งเผด็จการไทยซึ่งเขาให้ลูกลูกชายคนโตเขาตัวสำคัญเขาทหารเนี่ยมาครอบงำบ้านเมืองอยู่ นะครับเมื่ออเมริกายืนตรงข้ามก็ผลประโยชน์ก็จะต้องนะครับถูกแบ่งปันไปให้กับประเทศที่สนับสนุนเผด็จการเมืองไทยวันนี้ซึ่งแนวโน้มจะเยือนไปทางจีนซึ่งอันนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแนวโน้มซึ่งเราได้เห็นกันอยู่ แต่ว่านะครับเมื่อประชาชนชนะแล้วเนี่ยยึดอำนาจได้แล้วเหมือนประยุทธ์ยึดอำนาจในวันนี้ นะครับก็สามารถจะจัดการกับคนที่ทำผิดเป็นกบฏได้ตามล้างตามล่าคดีความต่างๆตามยึดทรัพย์คนที่มันปล้นประเทศปล้นอำนาจประชาชนแล้วก็สารความมั่งคั่งของตัวเองและองค์คณะ นะครับนั่นก็จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เมื่อประชาชนชนะ คุมอำนาจในประเทศได้เมื่อไหร่วันนั้นจะจัดอะไรก็จัดได้เอากษัตริย์ไว้ไม่เอากษัตริย์ไว้หรือเอาไว้อย่างไรทหารจะให้ไปอยู่ที่ไหนนะครับตัวแทนประชาชนใหญ่อย่างไรประชาชนใหญ่กว่าคนอื่นใหญ่กว่านักการเมืองอย่างไร นะครับ เป็นไปได้หมดแต่ประชาชนต้องมีคุณภาพพอที่จะมาเป็นผู้นำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องเรียนรู้และต้องเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้เป็นศึกสำคัญ ถ้าปล่อยให้นักการเมืองมันนำและมาสู้เราก็จะไปเป็นกรอบใต้การเมืองแล้วในสุดถ้าเขาสู้ไม่ได้หรือว่าเขาไปต่อรองขึ้นมาเราก็จะต้องรับผลรับเคราะห์รับกรรมเพราะฉะนั้นวันนี้ประชาชนเลี่ยงไม่ได้ สี่บันไดสี่ขั้นที่ผมพูดนั้นเป็นเรื่องของประชาชนเป็นหลักเลยนะครับ ขั้นแรกความรู้นะครับเราต้องเรียนรู้จากสภาวะความจริงจากสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมแล้วเหตุการณ์ตั้งแต่นะครับนายกทักษิณขึ้นมาแล้วประชาชนเห็นว่าการเมืองมีประโยชน์มันได้ทำประชาชนนั้นเรียกร้องหาสิ่งที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นสิทธิเสรีภาพผลประโยชน์อำนาจนะครับทั้งหมด นะครับแล้วการที่เผด็จการพยายามที่จะก้าวล่วงเข้ามาต่อสู้นะครับขัดขืนก็ทำให้ประชาชนยิ่งเห็นนะครับยิ่งตาสว่างพอยิ่งตาสว่างปุ๊บเนี่ยขั้นที่สองในการที่จะเรียกร้องต่อสู้นั้นในระดับเบื้องต้นในการผ่านการเลือกตั้งนั้นประชาชนชนะ นะครับเรื่องของการต่อสู้ในเชิงหลักการต่างๆประชาชนชนะ แต่มันไม่จบแค่นั้นเพราะว่าในที่สุดแล้วนะครับแทนที่ชนะแล้วประชาชนจะเข้าไปจัดการเขียนประเทศชาติใหม่นะครับจัดการอำนาจได้อย่างเบ็ดเสร็จในขั้นที่สามปรากฏว่าเป็นฝั่งตรงข้ามที่เขาออกหมัดก่อนและเขาทำก่อน แต่เนื่องจากเขาไม่เป็นประชาธิปไตยมันก็ยิ่งเกิดความขัดแย้งปะทะกับประชาชนแล้ววันนี้สงครามใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นประชาชนยักษ์ใหญ่ได้ตื่นขึ้นมาแล้ว นะครับพี่น้องต้องเข้าใจนะครับถ้าพี่น้องตื่นพร้อมกันเมื่อไหร่ยักษ์ใหญ่เอาพวกนี้อยู่แน่เพราะจำนวนเรากินขาดแล้วก็เจตนารมณ์ในการที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ความชัดแจ้งในเรื่องของว่าใครเป็นศัตรูของ ประชาชนมันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นโอกาสสำคัญเพราะฉะนั้นบันไดขั้นที่สามนี่กำลังรบกันอยู่และศึกใหญ่กำลังจะเกิดเบื้องหน้าประชาชนถ้าพร้อมเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้การชนะศึกนั้นเป็นไปได้ง่ายแล้วก็สามารถจะชนะได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับตัวแปรที่ทำให้ประชาชนชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจำนวนประชาชนนะครับเรื่องอุดมการณ์ที่ชัดเจนเรื่องของความใสบริสุทธิ์ของอุดมการณ์ที่ดึงเพื่อนร่วมชาติมาร่วมนะครับเรื่องแนวทางองค์ประกอบของการ ปฏิวัติซึ่งมีพรรคที่มีแนวทางชัดเจนรู้ว่าจะกำจัดตรงไหนจะทำอะไรจะให้ทุกคนมาร่วมได้อย่างไรเสร็จแล้วได้ชัยชนะมาแล้วหน้าตาของประเทศชาติเป็นอย่างไรทุกอย่างมันต้องชัดเมื่อแนวทางข้างบนของพรรคชัดนะครับส่วนที่เป็นประชาชนก็จะหนุนเต็มที่แล้วประชาชนเองก็ต้องรู้ว่าไอ้ตัวนำแม้กระทั่งพรรคนำปฏิวัตินั้นนะครับจะต้องอยู่ใต้นะวิถีทางที่ประชาชนกำกับควบคุมได้แล้วที่สุดแล้วจะต้องนะนำอำนาจกลับมาสู่ประชาชนตรวจสอบได้ด้วยประชาชนและไม่มีกลไกพิษต่างๆนะครับเข้ามาครอบงำได้อีกไม่ว่าจะเป็นนะครับในระบบ ประธานาธิบดีหรือว่าจะเป็นนะครับระบบ ที่มีกษัตริย์นะ นะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยประชาชนจะต้องให้แน่ใจว่าเนื้อหาสาระจริงๆนั้นประชาชนต้องเป็นเจ้าของอำนาจแล้วใหญ่ที่สุดไม่มีความมั่นคงแห่งชาติไม่มีคณะใดๆไม่มีไม่มีผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จที่อ้างประชาชนแล้วก็ นะจะดำเนินการโดยที่เปลี่ยนวิถีกลไกนะครับให้มันเป็น เผด็จการซ่อนรูปอะไรได้อีกนะครับขั้นที่สามจะต้องสู้กันหนักแล้วประชาชนจะต้องเป็นตัวสำคัญในการกำกับบทพี่น้องจะต้องรู้เท่าทันพี่น้องจะต้องออกมาเคลื่อนไหวและพี่น้องจะต้องจับตาดูผู้ที่มาเป็นผู้นำว่าต้องอยู่ในกรอบแล้วพี่น้องจะต้องมีส่วนในการกำหนดอนาคตของประเทศ เมื่อชนะยึดอำนาจได้จากคนอภิสิทธิชนจำนวนไม่มากเนี่ย ได้แล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำยังไงจะจัดการกับอำนาจนั้นทำยังไงจะถ่ายคืนอำนาจไปสู่ระบอบที่มันเป็นประชาธิปไตยโดยประชาชนเป็นใหญ่ ขั้นสุดท้ายของการสร้างบ้านแปลงเมืองใหม่ๆนั้นนะครับวันนั้น เราจะได้มานะทำงานร่วมกันอีกแล้วก็จะได้ชื่นชมกับผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับกับประเทศชาติอย่างยั่งยืนยืนถาวรนะครับวันนี้เราเนี่ยบังเอิญนะพวกเราที่ มีชีวิตอยู่ณเวลานี้นะครับได้มีชีวิตอยู่ร่วมกันในห้วงประวัติศาสตร์ที่มันสำคัญเป็นจุดเปลี่ยนราชการเป็นจุดที่จะเปลี่ยนระหว่างระบอบการปกครองแบบที่เป็นเผด็จการซ่อนรูปซึ่งพยายามจะดึงเข้าไปสู่เผด็จการแบบเบ็ดเสร็จ นะครับ กับการที่ต้องดึงกลับมาเป็นแบบประชาธิปไตยวันนี้พี่น้องทุกท่านมีภารกิจร่วมกันนะครับ อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่เฉยต้องเข้าใจด้วยวันนี้เรามาถึงจุดสำคัญของการต่อสู้ใครที่จะจ้องทำลายกันเองใครที่นะครับยังหลงดึงมวลชนไปสู่ความเชื่อนะครับเฉพาะด้านที่มันไม่เป็นความจริงวันนี้นะครับความจริงคือเรากำลังสู้กับระบอบเผด็จการ ทหารซึ่งรับใช้แล้วก็พยายามจะสร้างระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่ ศัตรูของเราคือตัวสถาบันกษัตริย์อำนาจของกษัตริย์ทหารนะครับอำนาจตุลาการอำนาจของข้าราชการระดับสูงองคมนตรีพวกที่หากินกับทางวังนะครับ แล้วก็เป็นมวลชนที่หลงผิดสื่อสารมวลชนที่หลงผิดแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนเผด็จการทั้งหมดนั่นคือศัตรู นะครับ ใครที่หัน นะปลายหอกปลายดาบมาทิ่มแทงพวกเดียวกันเองพวกที่มุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายที่ผมพูดมานี้ก็ต้องถือเป็นศัตรูด้วยพี่น้องก็ต้องแยกแยะให้ถูกนะครับ พี่น้องจะต้องฉลาดรู้ว่าใครมีเจตนาอย่างไรใครนะครับโดยรู้เท่าไม่ถึงการหรือโดยเจตนาก็แล้วแต่ ทำพิษทำภัยให้เกิดขึ้นกับกระบวนประชาธิปไตยนะครับผมก็ฝากไว้ว่าพี่น้องขอให้มีความหวังวันนี้เรามาถึงบันไดขั้นที่สามแล้วครับมันหนักหน่อยนะครับมีศึกใหญ่อยู่แต่ถ้าเราชนะปุ๊บเราจะจัดการประเทศได้ในแนวทางที่เราต้องการให้มันเป็นนะครับเงื่อนไขวันนี้ทุกอย่างกำลังขยับตัวเข้ามาเพื่อให้มันกระชับยิ่งขึ้นเขากระชับระบอบแต่เขาจะทำได้แค่เท่าที่เขาทำแต่เมื่อประชาชนกระชับกลับเมื่อไหร่ สวยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านนะครับแล้วเราจะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ